สวัสดีค่ะทุกๆคนพบกับบทเรียนภาษาอังกฤษต่อนะคะ วันนี้ค่ะหัวข้อที่เราจะเรียนกันจะเป็นเรื่องของ comparison การเปรียบเทียบนะคะ โดยจะเน้นไปที่การเปรียบเทียบแบบที่เป็น positive degree ใช้หนังสือในหน้า 182 พร้อมแล้วนะคะ เตรียมปากกาดินสอ อุปกรณ์การเรียนรวมทั้งหนังสือให้พร้อมเลยแล้วไปเริ่มกันค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาดูในเรื่องของการเปรียบเทียบกันก่อนค่ะ การเปรียบเทียบนะคะในภาษาอังกฤษเราจะใช้คำว่า comparison ซึ่งการเปรียบเทียบก็จะมีอยู่ 3 ขั้นด้วยกันนะคะ ขั้นที่ 1 ค่ะ positive degree คือขั้นเท่า 2 ค่ะ comparative degree ขั้นกว่า และ 3 superlative degree ขั้นสูงสุด ซึ่งวันนี้เราจะเรียนกันในคลิปของเรานี้นะคะ จะเป็นแบบแรกคือ positive degree ขั้นเท่าค่ะ ในการเปรียบเทียบนะคะ เราจะใช้คำที่เป็นคำ adjective หรือ adverb ทีนี้สำหรับคลิปนี้นะคะ คุณครูจะพูดในเรื่องของการเปรียบเทียบโดยใช้ adjective นะคะ เดี๋ยวเราไปดูซิว่า adjective คืออะไร adverb คืออะไร เผื่อว่าบางคนเนี่ยอาจจะลืมไปแล้วนะคะสำหรับคำ adjective คือคำคุณศัพท์ที่ใช้ขยายคำนามค่ะ ขยายคำนามคนสัตว์สิ่งของที่นี้ตัว adjective เนี่ยมีอะไรบ้างยกตัวอย่างเช่นนะคะ ลักษณะของรูปร่างนะคะ big small นะคะ หรือ tall short thin fat old new แบบนี้นะคะคือ adjective ส่วน adverb นะคะไหนๆก็พูดแล้ว adverb ลักษณะง่ายๆเด็กๆลองดูนะคะคำที่มักจะลงท้ายด้วย ly ไม่ว่าจะเป็น quickly slowly quietly loudly nicely badly นะคะ ซึ่ง adverb เดี๋ยวคุณครูจะไปเน้นให้อีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคลิปนี้ขอเน้นไปเรื่องการเปรียบเทียบ adjective ก่อนนะคะ การเปรียบเทียบขั้นเท่ากัน ภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า positive degree นะคะ เท่ากันคืออะไรล่ะ เช่นสูงเท่ากัน เตี้ยเหมือนกัน ขาวเหมือนกันแบบนี้แหละค่ะ เวลาใช้ในการเปรียบเทียบขั้นนี้นะคะ จะใช้กับของสองสิ่ง คนสองคน สถานที่สองอย่าง คือพูดง่ายๆจะต้องมี 1 2 ในการเปรียบเทียบกันนะคะ และคำที่ใช้อยู่ตรงนี้ค่ะ เราจะใช้ as as ในการเปรียบเทียบ as as สามารถใช้ได้หมดกับทุกประโยค บอกเล่าปฏิเสธคำถาม แต่ถ้ามีคำว่า so อยู่ข้างหน้าแล้วตามด้วย as so as จะใช้ในปฏิเสธเท่านั้นนะคะ ซึ่ง so as เนี่ยก็ไม่ค่อยเป็นที่นิยมนะคะ นิยม as กับ as มากกว่า ทีนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มที่ประโยคบอกเล่ากันเลยนะคะ ในประโยคบอกเล่านะคะ ในการแต่งประโยคทุกครั้งต้องมีประธาน subject มี verb to be และ adjective นี่แหละค่ะเมื่อสักครู่ที่คุณครูพูดถึง adjective จะอยู่ตรงกลางระหว่าง as กับ as แล้วก็ตามด้วยคำนามที่เราจะเปรียบเทียบอีกคำหนึ่ง ตัวอย่างนะคะ สมมุติคุณครูให้ประธานของประโยคเป็น the teacher verb to be ที่ใช้คุณครูขอเป็น present แล้วกันนะคะ จริงๆทำเป็นอดีตก็ได้นะคะ Teacher คนเดียวค่ะ is the teacher is สมมุติเปรียบเทียบในเรื่องของรูปร่างแล้วกันนะคะ คุณครูให้คำว่า as thin as the teacher is as thin as เปรียบเทียบคำนามกับใครดีอ่ะสมมติเปรียบเทียบกับแม่แล้วกัน my mother ประโยคนี้ก็บอกว่าคุณครูผอมเท่าๆกับแม่ของฉันเลย นี่คือ as as ง่ายไหมคะ ตรงกลาง adjective เด็กๆดูนะคะ เราไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับเขาเลยเห็นไหมเอา adjective เนี่ยใส่ปึ้งลงไปตรงกลางก็จบแล้วนะคะ ไปดูกันต่อค่ะ มาดูตัวอย่างนี้กันบ้างสองคนนี้นะคะ สมมติคนทางซ้ายมือ เป็นตัวของฉันเอง และคนทางขวามือชื่อว่าทิม แต่งประโยคได้แบบนี้ค่ะ I was สมมุตินะในอดีต I was as tall as Tim when I was 5 เขาเล่าเรื่องในอดีตเห็นไหมคะ ในอดีตตอน 5 ขวบ ตัวฉันสูงพอๆกับทิม อันนี้พอจะเห็นภาพไหมง่ายนะคะ หนูเอาคำว่า tall สูงแทรกลงไปตรงกลางระหว่าง as as ต่อไปค่ะ มีรองเท้าอยู่สองคู่นะคะ สีขาวและสีน้ำตาล คุณครูให้ประโยคนี้ค่ะ The white shoes รองเท้าสีขาว the white shoes are ใช้ is ไม่ได้แล้วนะคะ are as comfortable as คำนี้แปลว่าสบาย รองเท้าสีขาวเนี่ยใส่แล้วสบายเหมือนกับ the brown ones one แทนอะไร ones แทนรองเท้านั่นเอง ก็คือ brown shoes นั่นเองนะคะ comfortable เป็น adjective เอาไว้ตรงกลางระหว่าง as กับ as จบแล้วเห็นไหมคะ นี่คือขั้นเท่ากัน ไปดูกันต่อค่ะ เอาละค่ะ มาดูประโยคปฏิเสธกันต่อค่ะ เราจะใช้ so as แล้วคุณครูบอกว่า as as ก็ใช้ได้ ใช้ได้ค่ะ เดี๋ยวคุณครูมีตัวอย่างให้ดู มาดู so as กัน เริ่มจากประธานนะคะ ประธานคุณครูใช้คนเดิม the teacher verb to be ค่ะ เติม not หลัง verb to be is am are นะคะ ก็จะกลายเป็น isn't และเราใช้ so กับปฏิเสธจำไว้นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็น so thin as และตามด้วย my mother นะคะ ประโยคเดิมเมื่อสักครู่เลย เพียงแต่เปลี่ยนเป็นปฏิเสธเติม not หลัง is ก็คือ the teacher isn't so thin as my mother คุณครูไม่ได้ผอมเท่ากับแม่ของฉัน แล้ว as as ล่ะคะ ก็เหมือนเดิมเลยค่ะ เด็กๆดูค่ะ ประโยคนี้ the teacher isn't เหมือนเดิมค่ะ as thin as my mother ใช้ as as ได้นะคะ ต่อค่ะ อันนี้ก็เช่นเดียวกัน จากประโยคเมื่อสักครู่นี้ I wasn't คุณครูเติม not หลัง was กลายเป็นปฏิเสธเห็นไหม I wasn't so tall as Tim when I was 5 โอ้ตอน 5 ขวบฉันไม่ได้สูงเท่าทิมนะ หรือ as tall as ก็ใช้ได้เห็นไหมคะ I wasn't as tall as Tim when I was 5 รองเท้าบ้างค่ะ จากประโยคเมื่อสักครู่นี้จำได้ไหมเอ่ย The white shoes aren't เติม not ลงไปเลยค่ะ aren't so comfortable as the brown ones หรือ The white shoes aren't as comfortable as the brown ones ใช้แบบนี้ได้นะคะ ไม่ยากเลยบอกเล่าปฏิเสธ เดี๋ยวไปดูคำถามต่อค่ะ มาดูประโยคคำถามกัน ประโยคคำถามไม่ได้ยาก สลับที่ค่ะ เอา verb to be ขึ้นต้นก่อน แล้วตามด้วยประธาน as as ตามมาเลยนะคะ ตรงกลางเป็น adjective เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็คำนามที่เราต้องการจะเปรียบเทียบ อย่าลืม question mark หลายคนชอบลืม เครื่องหมาย question mark นี้เป็นประจำเลย ห้ามลืมนะคะลูก ใส่เครื่องหมายด้วย อ่ะ มาเริ่มเลยค่ะ verb to be ที่ใช้ตัวเดิมนะคะ is ขึ้นต้นใช้ตัว capital letter ด้วยนะคะ ถัดมาประธานคือ the teacher ตามด้วย as thin as สิ่งที่ต้องการจะเปรียบเทียบคือความผอมนะคะ และ my mother ประโยคนี้ยาวพรืดไปเลยนะคะ Is the teacher as thin as my mother? คุณครูเนี่ยค่ะ ผอมเหมือนแม่ของฉันใช่ไหม ถ้าใช่ตอบ yes ถ้าไม่ใช่ตอบ no ก็จะกลายเป็น yes she is, no she isn't อย่าลืมเวลาใช้ no ต้องมี not ด้วยนะคะ ทีนี้มีอีกคำถามหนึ่งค่ะ ดูตัวอย่างประโยคนี้ค่ะ Were you as tall as Tim when you were 5? ตอนที่คุณ5ขวบเนี่ย คุณสูงเท่ากับทิมหรือเปล่า ใช้ were you แต่เวลาตอบ ตอบ I ใช้กับ was นะคะ Yes, I was หรือ No, I wasn't. I were ไม่ได้นะคะ สังเกตเวลาตอบดูดีดูประธานดีๆด้วย นี่คือประโยคคำถามไม่ได้ยากเลยนะคะ ทีนี้การเปรียบเทียบขั้นเท่ายังไม่ได้ใช้แค่ as as ยังไม่ได้หมดแค่นั้น ยังมีการใช้ตรงนี้ค่ะ การใช้ the same as the same as จะอยู่ในหน้า 185 เปิดไปดูตามเลยค่ะ the same as หน้าตาเป็นยังไง The same จะใช้กับคำนาม ทีนี้ไม่ใช้ adjective แล้ว มาดูในตารางนี้กันค่ะ ตรงฝั่งซ้ายมือตรงนี้นะคะ จะเป็น adjective ไม่ว่าจะเป็น long long ที่แปลว่ายาว heavy ที่แปลว่าหนัก old อายุมาก แก่แล้วนะคะ tall, big, small เหล่านี้จะเป็น adjective หนูต้องเปลี่ยนเป็นคำนามนะคะสำหรับการใช้ the same เราจะใช้กับคำนาม long จะเปลี่ยนเป็น length ความยาว heavy heavy คือหนักใช่ไหมคะ เราใช้น้ำหนักคือคำว่า weight old ก็คืออายุถูกไหมลูก age เราใช้คำนี้แทนนะคะ tall หรือ short ก็แล้วแต่พูดถึงเรื่องของความสูงก็จะเป็น height height และจะ big หรือ small ก็แล้วแต่ค่ะ เรื่องของขนาดใช้คำว่า size อันนี้เลยค่ะเด็กๆต้องระวังดีดีๆนะคะ การใช้ the same จะตามด้วยคำนามและปิดท้ายด้วย as มาดูตัวอย่างกันค่ะ ตัวอย่างเช่นนะคะ ต้น is as heavy as ตะวัน จะเหมือนประโยคเมื่อสักครู่นี้ที่คุณครูใช้ adjective ก็คือคำว่า heavy ต้นหนักตัวหนักตัวใหญ่เหมือนกับตะวันเลย เราเปลี่ยนไปนี้ค่ะ ต้น is the same weight as ตะวัน เห็นไหมคะ ก็คือต้นเนี่ยมีน้ำหนักมากพอๆกับตะวันนั่นเอง อีกสักประโยคแล้วกันค่ะ My dog is as big as yours. สุนัขของฉันก็ตัวใหญ่เหมือนกับสุนัขของคุณเลย เราก็เปลี่ยนจาก big เป็น My dog is the same size as yours. ง่ายไหมคะ นี่แหละคือการใช้ the same as ต้องระวัง the same as จะใช้กับคำนามนะคะเอาล่ะมาเริ่มที่ประโยคบอกเล่าเมื่อสักครู่นี้คุณครูเกริ่นไปให้แล้วนะคะ การใช้ the same ใช้กับคำนามนะคะ ในประโยคบอกเล่าเริ่มจากประธาน ตามด้วย verb to be แล้ว the same ที่นี่ค่ะ นามที่ใช้นะคะมักจะเป็นคำนามเอกพจน์นะคะ แล้วอย่าลืมปิดท้าย as ต้องมีนะคะ เรามาเริ่มตัวอย่างพร้อมกัน คุณครูเปลี่ยนประธานเป็นคำว่า my pen ปากกาของฉัน verb to be ค่ะ is ตามด้วย the same จะเปรียบเทียบเรื่องของอะไรดีล่ะคะปากกาสมมติคุณครูให้ในเรื่องของความยาวแล้วกันนะคะ ใช้ long ไม่ได้เห็นไหม เราต้องเปลี่ยนคำว่า long ให้เป็น length ที่แปลว่าความยาว แล้วก็เปรียบเทียบกับ yours ในที่นี้ก็คือ your pen นะคะ yours ตัวนี้นะคะ ใช้เป็นรูปของตัว pronoun นะคะ possessive pronoun My pen is the same length as yours. ปากกาของฉันมีความยาวเท่าๆกันหรือพอๆกับปากกาของคุณ เหมือนกันกับ as as เห็นไหมคะ เพียงแต่เปลี่ยนตรงเนี้ยให้เป็นคำนาม ต่อค่ะ พิมพ์คุณครูให้เป็นชื่อคนบ้าง พิมพ์ is the same the same อะไรดี สมมุติคุณครูบอกว่าอายุแล้วกันนะคะ the same age as Max. พิมพ์ is the same age as Max. พิมพ์มีอายุเท่าๆกับ Max หรือพอๆกับ Max นะคะ อายุมากพอๆกัน ประโยคสุดท้ายค่ะ เราจะพูดแค่นี้ก็ได้ว่า they were the same height ไม่ต้อง as แบบนี้ก็ได้นะคะ They were the same height. พวกเขามีความสูงเท่าๆกัน แบบนี้ก็ได้นะคะ พอจะได้ไหมเอ่ย เดี๋ยวเราไปดูประโยคปฏิเสธกันค่ะ ประโยคปฏิเสธนะคะ ก็ง่ายมากเลยค่ะ ดูตรงคำว่า not เติม not หลัง verb to be ง่ายมาก คุณครูขอใช้ประโยคเดิมเมื่อสักครู่นี้นะคะ My pen isn't the same length as yours. ความหมายก็คือปากกาของฉันไม่ได้ยาวเท่ากับปากกาของคุณ 2 ค่ะ พิม isn't the same age as Max. พิมกับแม็กก็ไม่ได้อายุเท่ากันแล้วนะคะ และอันสุดท้ายค่ะ They weren't the same height. พวกเขาไม่ได้สูงเท่ากัน นี่คือประโยคปฏิเสธเติมอะไรลูก เติมแค่ not หลัง verb to be ไปดูประโยคคำถามกันค่ะ มาดูโครงสร้างประโยคคำถามกันค่ะ ก็จะเริ่มจาก verb to be นะคะ ตามด้วย subject ก็คือประธานนะคะ ที่เหลือก็จะเรียงเหมือนเดิมค่ะ จะเป็น the same ตามด้วยคำนาม as คำนาม และที่สำคัญคืออย่าลืมเครื่องหมาย question mark นะคะ หลายคนจะชอบลืมใส่เครื่องหมายกัน ตัวอย่างประโยคแรกค่ะ is ขึ้นต้นนะคะ เนื่องจากว่าคุณครูใช้ประธานเป็นเอกพจน์นะคะ Is my pen the same length as yours? ปากกาของฉันมีความยาวเท่ากับปากกาของคุณหรือไม่นะคะ Yours รูปนี้นะคะเป็น possessive pronoun นะคะ ก็คือ your pen นั่นเองค่ะ 2 ค่ะ Is Pim the same age as Mac? พิมมีอายุเท่ากับ Mac ใช่หรือไม่นะคะ ถ้าใช่ก็ตอบ yes ไม่ใช่ก็ตอบ no นะคะ หรือลองมาดูอีกหนึ่งคำถามนะคะ คุณครูเอา were ขึ้นต้นเนื่องจากประธานเป็น they. Were they the same height? พวกเขามีความสูงเท่ากันใช่หรือไม่ Were they the same height? เห็นไหมคะ ถ้าใช่ yes they were ไม่ใช่ no they weren't ง่ายๆนะคะ เอาละค่ะ มาทำแบบฝึกหัดกันดีกว่านะคะ อันนี้ไม่ใช่การบ้าน อันนี้เป็นแบบฝึกหัดให้ทำไปพร้อมๆกับการดูคลิปนะคะ เด็กๆเปิดไปหน้า 198 นี่คุณครูชี้ให้ดู 198 exercise ที่ 5 นะคะ ในคำสั่งบอกเอาไว้ว่า Find the error in each sentence and correct it. Find the error ให้เราหาที่ผิด in each sentence ในแต่ละประโยค and correct it แล้วก็แก้ไขด้วย เวลาจะทำแบบฝึกหัดเด็กๆจะต้องดูคำสั่งดีๆนะคะ เรามาช่วยกันหาทีละข้อ ข้อแรกค่ะ Her hair is long as mine. อะไรหายไปเอ่ย ใช่ สังเกตตรงคำว่า as ใช่ไหมคะ as มันมีตัวเดียวไม่ได้ มันต้องมีอีกหนึ่งตัว เพราะฉะนั้นมันอยู่ตรงไหน มันต้องอยู่ข้างหน้าคำว่า long ประโยคนี้จึงได้ว่า Her hair is as long as mine. อย่าลืมนะคะ เขาให้ as มาแค่ตัวเดียว เราต้องมี2ตัว เขียนตามเลยค่ะ Her hair is as long as mine. Mine M I N E ตัวนี้แปลว่าของฉัน มาจาก my hair นะคะ Two. She went to school late as the last Monday. มี as อีกแล้ว อะไรหายไป as หายไปมาเขียนพร้อมกัน She went to school as late as the last Monday. สังเกตนะคะ อย่าลืม as as ประกบตรงกลาง ต่อค่ะ ข้อที่ 3 This blouse is as expensive that one. บอกแล้วนะคะ one ก็แทนคำนาม คำนามในที่นี้คืออะไร blouse นั่นเอง อะไรหายไป As หายไปเติมพร้อมกันค่ะ This blouse is as expensive as that one คราวนี้ให้ as ข้างหน้า แต่ไม่มีข้างหลัง 3 ข้อแล้วไม่ยากเลยเห็นไหมคะ ไปดูข้อที่ 4 กันค่ะ ข้อที่ 4 ดูดีๆนะคะ ดูผิวเผินเนี่ยเหมือนจะถูกนะ มีประธานแล้วคือ you กริยาเขาใช้เป็น have as many money as Tim ให้มาครบโครงสร้างเลย แต่อันนี้เป็นการถามเรื่องของไวยากรณ์ชนิดหนึ่ง นั่นคือการใช้คำว่า many กับคำว่า much เห็นไหมคะ ผิดตรงนี้ค่ะ ตรงคำว่า many เพราะ money ที่แปลว่าเงิน money เป็นคำนามนับไม่ได้ จะใช้กับ many ไม่ได้นั่นเอง แก้เป็นคำว่า much ค่ะ ก็จะได้ว่า you have as much money as Tim คุณมีเงินมากพอๆกับทิมนะคะ นี่คือการใช้คำว่า much กับ many ทวนของเก่าไปด้วยแล้วกันนะคะ ข้อ 5 ค่ะ she as short as John อันนี้ง่ายมาก อะไรหายไปลูก โครงสร้างประโยคไม่ครบ verb to be หายไป ข้อนี้กลายเป็น she is as short as John แค่เติม is 6 ค่ะ Your sofa is as big his sofa ข้อนี้ก็ง่าย อะไรหายไป as หายไปค่ะ Your sofa is as big as his sofa เขาให้ as ข้างหน้ามา แต่ไม่ได้ให้ as อีกตัว เห็นไหมคะ เติมไปเลย ข้อ 7 ค่ะ Your mobile phone not trendy as mine. Your mobile phone ไม่ trendy คืออะไร trendy ก็คือตามสมัย ก็คือพูดง่ายๆว่า โทรศัพท์มือถือของคุณเนี่ย มันไม่ทันสมัยเหมือนของฉัน อะไรหายไปบอกเลยว่า 2 ตัวที่หายไปลูกไม่ใช่ตัวเดียว มีอะไรที่หายไป ถูกค่ะ verb to be หายไป และ as หายไป ข้อนี้ก็จะเป็น Your mobile phone is not as trendy as mine ง่ายไหมคะ หาที่ผิดหลายคนชอบเกมนี้มากนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูการบ้านกันแล้วนะคะ อันนี้ถ้าใครไม่ทันดูคลิปย้อนหลังได้ ค่อยๆเขียนให้ถูกต้องนะคะ ใครจะส่งมาให้คุณครูตรวจอีกรอบหนึ่งก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูการบ้านกันค่ะ การบ้านอยู่ที่หน้า 202 ค่ะ เปิดไปหน้า 202 นะคะ ใน exercise ที่ 7 คำสั่งสั่งไว้ว่า compare the nouns using the same as and negative sentence คำสั่งมี 2 อันด้วยกันนะคะ 1. ให้ใช้ the same as 2. ให้ทำเป็นปฏิเสธ เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำประโยคให้เป็นปฏิเสธแล้วก็ใช้ the same as ด้วย ทีนี้ในแบบฝึกหัดเนี่ยค่ะ เขาจะให้คำนามเนี่ยมาแค่ 5 ข้อนะคะ ข้อ 1 ถึงข้อ 5 จะมีคำนามมาให้ ส่วนข้อ 6 ถึงข้อ 10 เด็กๆจะต้องคิดคำนามให้สอดคล้องกับประโยคนะคะ เดี๋ยวคุณครูมีตัวอย่างค่ะทำเป็นตัวอย่างให้ดู เพื่อที่จะได้เข้าใจมากขึ้น มาเริ่มที่ข้อแรกค่ะ บราซิล ประเทศบราซิล เอกพจน์ใช้ is ใช่ไหมคะ เติม not ลงไปกลายเป็น isn't แล้วเราก็นำ the same มาใช้ isn't the same size ตามด้วยคำว่าอะไรลูก as แล้วก็ประเทศอีกหนึ่งอันที่ให้มาคือรัสเซีย ประโยคนี้นะคะ Brazil isn't the same size as Russia ประเทศบราซิลไม่ได้มีขนาดเท่ากับประเทศรัสเซีย อีกสักข้อข้อ 2 ให้คำว่า gold gold คือทองคำ weight น้ำหนัก silver ก็คือเงินที่ไม่ใช่ money นะคะ เป็นโลหะ เป็นธาตุ เป็นแร่ธาตุ gold เป็นนามนับไม่ได้ นามนับไม่ได้ถือว่าเป็นเอกพจน์ isn't the same เหมือนเมื่อกี้เลยค่ะ Gold isn't the same weight แล้วใส่คำว่า as silver Gold isn't the same weight as silver ทองคำไม่ได้มีน้ำหนักเท่ากับเงิน ที่เหลือนะคะ ข้อ 3 ข้อ 4 ข้อ 5 ทำแบบเดิม เดี๋ยวเราไปดูข้อ 6 ค่ะ ที่บอกว่าข้อ 6 เนี่ย หน้าตามันเป็นแบบนี้ เดี๋ยวไปดูพร้อมกันสำหรับข้อ 6 ถึงข้อ 10 ที่บอกไว้ตั้งแต่เมื่อสักครู่นี้ว่าไม่ได้กำหนดคำนามมาให้ คือโล่งๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้อ 6 เป็นตัวอย่างก่อน ที่เหลือเด็กๆจะต้องคิดแล้วนะคะ เขาให้มาแค่นี้ค่ะ Tom's book หนังสือของทอม Betty's หนังสือของเบ็ตตี้ ตรงนี้เราจะเปรียบเทียบอะไรอ่ะสมมุติคุณครูยกตัวอย่างเราจะเปรียบเทียบเรื่องของสีอ่ะสมมุตินะคะ เอาเป็นว่าหนังสือของทอมสี blue ของเบ็ตตี้ก็สี blue สีเดียวกันแล้วกัน ทีนี้ blue เนี่ยเด็กๆจะใช้ the same blue ไม่ได้นะคะ เพราะว่า the same ต้องใช้กับคำนามถูกไหม blue เป็นคำ adjective ใช้ไม่ได้แล้ว คิดซิใช้คำว่าอะไร Color ไงคะลูก color แปลว่าสี สีเป็นคำนาม เพราะฉะนั้นเราได้คำว่า color ก็เอาไปใส่ตรงไหน อ่ะ มาดูค่ะ คำนี้นะคะเราก็จะต้องมีประโยคนี้นะคะ เราจะต้องใส่ verb to be ก่อนถูกไหม ก็จะกลายเป็น isn't the same color as ง่ายมากๆ เห็นไหมคะ แค่คิดคำนามให้ได้ก่อน Tom's book isn't the same color as Betty หนังสือของทอมไม่ได้สีเดียวกับเบ็ตตี้ จบแค่นี้เอง ข้อ 7 ข้อ 8 ข้อ 9 ข้อ 10 ลองไปคิดซิว่าจะใช้คำอะไรดีที่เป็นคำนามนะคะ ซึ่งคำนามเนี่ยตัวอย่างของคำนามคุณครูก็ให้ดูแล้วในสไลด์ที่อยู่ข้างบนก่อนหน้านี้นะคะ ลองไปเปิดคลิปทบทวนดูก็ได้นะคะ และทำการบ้านส่งให้ตรงเวลานะคะ แล้วเอาไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ See you again.